มันไม่เอาคนเลย
ถ่ายแต่วิดีโอครับ
นั่นมันตอแหลมาแล้ว
เอ้ย มาแล้วหนึ่งตัวอยู่อ่ะ
ถ่ายวิดีโอครับ
โอ๊บ
ฮะ ถ่ายวิดีโอครับ แมวนวดคนครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไม่เห็นหน้าเลย
หมุนนี่หมุนมาหลายมุมมาทางนี้มั่ง
หน้าคนหน้าคนหน้าคน
พยายามหมุน
ย้ายที่ย้ายที่
เออ เห็นอะไรเห็นแต่แมวมันก็เอาแต่ตัวแมวดิ
เออ
อย่างนี้
เอออย่างนี้นี่ต่ำหน่อยเออไม่ใช่เออกดหน่อยเอออย่างนี้นี่เห็นทั้งคนเห็นนั่นแหละเอาไปลง YouTube
ส่งไป ถ้าไม่ถ้าจะส่งง่ายๆต้องส่งอยู่ในโทรศัพท์แล้วจะส่งได้
หมุนมั่งสิหมุน
ต้องใช้โทรศัพท์
ไม่ใช่หมุนขยับหมุนเหมือนกับเลื่อนกล้องอย่างเงี้ยมือจะ
เออ หมุน
ไปเรียน
<laughs> ตรงอ่ะเถนอ่ะ
เออ
แม่โอ้ก้มหน้าก้มตานู่น
บอกให้หมุนตัว มุมโน้นมุมนี้เออ
ถ้าจะส่งแบบนั้นต้องใช้โทรศัพท์เพียงแล้วมันส่งได้เลยไงแต่อันเนี้ยมัน ต้องไปทำเป็นแผ่นออกมา ดูมัน
เน้นเน้นเน้นมาเน้นนี่มาเน้นนี่ท่านี้นี่มาถ่ายตรงนี้นี่
นี่โอ้ยสบาย เพลิดเพลินเจริญใจ
เออเนี่ยแหมเป็นตากล้องเลยเป็นตากล้องสัมผัสหมุนไปหมุนมา
ก้มหน้าเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เชิดหน้านะ
เชิดหน้าใส่กล้องนะ
ไม่เห็นตีนเลยถ่ายให้เห็นตีนมันมั่งสิเออ
เออไม่รู้จะรู้ไม่เห็นแต่หน้าไม่รู้มันทำอะไรถอยหลัง
เออจะได้เห็นหน้าแม่เดี๋ยวดูที่น่ะนมแม่โตโต
เออ พุงหรือนม พุงหรือนม
แม่3 นาที 1 นาที 40ละ
อ่ะเมื่อยแล้วเว้ยนอน
อ่ะนอน จบ